ไอ้ที่ว่าเป็นเรื่องเป็นราวแล้วมันหนักที่สุดเนี่ยมันคือยังไงลูก
เขาบอกว่าเดี๋ยวไปคุยงานกันกับพี่คนนึงพี่เขาทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้อ่ะเราจะได้ได้งานด้วย
อืม
แล้วก็อ่ะโอเคไปคุยงาน
ที่
อ่ามันเป็นพูลวิลล่าค่ะพอไปถึงปุ๊บมันไม่ได้มีแค่คนที่เขาบอกว่าคุยงานคนเดียวแต่มันมีคนอื่นที่เราไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้านั่งกันอยู่ประมาณ สามสี่ คนค่ะพอตอนนั้นเขาก็เริ่มลุกเข้ามา
เอาเป็นว่าน้องก็คือถูกไอ้คนพวกนี้ รวมถึงสามีเนี่ยล่วงละเมิดเรา
คือเราขอร้องทุกอย่างว่าเราเกลียดเราแขยงเราพยายามหนี
ตัวน้องเองไปแจ้งความไหม
คือที่ผ่านมาหนูไปแจ้งความตลอดแต่เรื่องมันไม่ดำเนินคดีอะไรเลยค่ะพอเหมือนตำรวจรู้ว่าอ๋อเนี่ยเป็นลูกตำรวจเหรอเหมือนกลายเป็นพวกเดียวกันแล้วหนูก็นั่งร้องไห้แล้วกลายเป็นว่าอ๋อมันเป็นเรื่องผัวเมียเดี๋ยวก็ดีกันไม่มีอะไรหรอกแล้วก็ปล่อยเรากลับแล้วหนูก็ต้องมาทนกับเรื่องแบบนี้
อืม